จรสน.พระโขนง เป็นการตั้งอะไรก็ไม่ทราบนะครับตรงหัวโค้ง หัวโค้งเลยครับเนี่ยโค้งตัวเอสเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็โค้งฝั่งนี้ก็โค้ง ไม่มีป้ายไม่มีกลวยนะครับ ไม่มีป้ายไม่มีกลวยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ท่านสุเมธเหมือนเดิมครับ เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยการตั้งจุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ครั้งแรกในชีวิต แต่ว่าผม
เขาทำอะไรเหรอ
รถใคร รถคุณว่า อ่ะลงลงก่อนลงก่อนคุณลงก่อน
ไม่ยืมมอไซค์
อ่ะมาคุณซ้อนมา อ่ะคุณซ้อนไป
อันนี้อันนี้ข้อหาอะไรเขาแจ้งข้อหาอะไร
หาม ไม่มีอะไร
อ่ะไปคุณซ้อนผมไป
เอาไม่มีไม่มีข้อหาขับรถเขาได้ไงอ่ะ
อะไรนะ
ท่านสุเมธแจ้งข้อหาเขาครับ
อ่ะไป
ท่านสุเมธแจ้งข้อหาเขาก่อนครับ
พี่ครับผมขอร้องครับผม
ท่านสุเมธครับอำนาจจราจรครับแจ้งข้อหาเขาก่อนครับ
อ่ะไป
อ่ะ ผมให้ดูอันนี้คือพฤติกรรมของร้อยตำรวจโทสุเมธ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมไหวพี่
ตาลเอาใบมาใบบันทึกมา
เอาบันทึกเอาบันทึกมา
ได้พี่พี่
น้องน้องน้องไม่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 ปล่อยเขาปล่อยเขานี่นี่ปล่อยเขา
พี่ครับ นี่ครับ
ปล่อยเขาปล่อยเขาให้เขาทำให้เขาทำให้เขาทำ
ข้อหาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้เขาทำให้เขาทำปล่อยเขาปล่อยเขาให้เขาทำให้เขาทำ
เมาขับรถไม่ได้นะ
เออคุณคุณเองนี่คุณรู้อยู่กับใจอยู่แล้วคุณผิดอะไร
ผมไม่ได้เมาพี่ผมไหว
อันนี้ร้อยตำรวจเอกสุเมธนะครับนี่นี่นี่คือวิธีการทำนะครับ
อย่าอย่าส่งเสริมคนเมาและขับรถนะครับ
ไม่ได้ส่งเสริม
อันนี้เมาและขับนะ
แต่อยากให้ปฏิบัติให้มันถูกต้อง
ไม่ขอขออนุญาตนะไปขึ้นรถ
ปฏิบัติให้มันถูกต้องครับ
เมื่อกี้คุณเป่าหรือยัง เออจะไปเป่าแอลกอฮอล์
ไปสอนอไปสอนอไป
ไปเป่าแอลกอฮอล์ก่อน
เนี่ยคือการตั้งนะครับ เห็นพฤติกรรมของร้อยตำรวจโทสุเมธไหมครับ เห็นไหมครับนี่เป็นหัวโค้งนี่ พากันมาจอดรถดักอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปที่สน.พระโขนงกันนะครับ สมาชิกท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงเรียนเชิญครับ
ถ่ายอะไรเนี่ยไม่ได้ถ่ายอะไร
อ๋ออย่าอย่าไปยึดโทรศัพท์เขาอย่าไปยึดโทรศัพท์เขา
เออคุณขออนุญาตผมหรือยัง
อย่าอย่าอย่าไปยึดโทรศัพท์เขาท่านสุเมธอย่าไปยึดโทรศัพท์เขา
ขึ้นรถเมาแล้วขับไม่ได้นะ
สุเมธธารศักดิ์
ผมไม่ไปก็ได้
สุเมธธารศักดิ์ครับ ถ้าถ้าพบผู้กระทำผิดเนี่ยครับอันนี้ ท่านสุเมธได้แจ้งข้อกล่าวหาไหม เขาได้แจ้งข้อกล่าวหาเราไหม ไม่มีไม่ได้แจ้งอะไรเลย
มันได้แจ้ง
อ่าไม่ได้แจ้งอันนี้จะขี่รถไปนะโดยที่ไม่ได้แจ้งนะ สุเมธธารศักดิ์
ที่เอ่อกินเหล้าแล้วก็ไปหาเพื่อนอย่างเดียว
เออเห็นไหมรู้ยัง
เออ ครับท่านก็แจ้งข้อกล่าวหาสิครับผมไม่ได้ว่าอะไรผมให้ท่าน
ผมไม่ได้แจ้งคุณเป็น
ผมให้ท่านแจ้งข้อกล่าวหาเขา
คุณเป็นผู้ต้องหาเหรอคุณรู้เหรอผมไม่ได้แจ้งเหรอ
เอ้าก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้แจ้ง
เออเขาเขาไม่ใช่ผู้ต้องหา
เอ้า
คุณจะไปถามเขาทำไมเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาลูกเขาเป็นผู้ต้องหา
ผมถามเขาว่าเขาได้แจ้งไหม สุเมธธารศักดิ์ ใครเป็นคนขับเมื่อกี้
ที่
เขาเมาใช่ปะ
เมาแต่
เออ
เขามีใบขับขี่หมดเลยนะ
เออมีมีไม่เป็นไร มีไม่เป็นไร อันนี้คือการตั้งเห็นไหมครับอันนี้หัวโค้งเห็นไหม อันนี้หัวโค้งเห็นไหม หัวโค้งไม่มีแสงสว่าง ฝั่งนี้ก็หัวโค้งเห็นไหมครับหัวโค้งไม่มีแสงสว่างนะครับ นี่นี่ดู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 พฤติกรรม ดูพฤติกรรม ดูพฤติกรรม ดูพฤติกรรม
ผมไม่ใช่คนร้ายนะ
อ้าว
พฤติกรรมอะไรคุณส่งเสริมคนเมาขับรถเหรอ
ไม่ได้ส่งเสริม
ไม่ได้ส่งเสริมแล้วเขาขัดขืน
เขาให้เขามีวิธีให้ปฏิบัติอยู่เขามีวิธีให้ปฏิบัติอยู่เขามีวิธีให้ปฏิบัติอยู่
ก็เขาดื้อไงเขาดื้อไง คุณดูเขาด้วยเขาดื้อไม่ดื้อ
คุณก็ควบคุมตัวเขาสิครับ
พฤติการอ่ะ ควบคุมตัวแล้วนี่ไงพฤติการคุณดูด้วย
ครับผม ก็ผมให้ดูพฤติการการควบคุมตัวไง
ไม่ใช่คุณมาส่งเสริมเขาแบบนี้
อ้าวส่งเสริมยังไง ไม่น้องน้องน้องไม่ต้องไปขัดขืนเขายิ่งขัดขืนเขายิ่งหนัก ไม่ต้องขัดขืนไม่ต้องขัดขืน
ผมอุตส่าห์ไม่ใส่กุญแจมือแล้วนะ
ไม่มันผมไม่ได้ว่าอะไรท่านอยากทำอะไรทำไปเลยครับ
ไปผมกลัว
อันนี้ท่านสุเมธนะ
คุณกลัวอะไรก็หาเมาแล้วขับคุณจะกลัวอะไร
นะครับ การตั้งจุดตรวจแอลกอฮอล์ การตั้งจุดตรวจแอลกอฮอล์ของท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขใช้ไม่ได้นะครับ
ผมไม่ได้ตั้งด่านแล้วผมไม่ได้เป่าด้วย จะพาเขาไปเป่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จะพาเขาไปเป่า
ไม่ไม่ไอจุดที่ปฏิบัติงานนี่เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
สัญญาณไฟผมดิ
สุเมธธารศักดิ์ อันนี้
ไอ้โนเมนขึ้นมาด้วยมาบอกมันหน่อยดิ
เออผมจำชื่อไม่ได้
แค่ไปเป่าแอลกอฮอล์ไม่ใช่ไป
เห็นไหมครับดูการตั้ง
อันนี้ผมใส่กุญแจมือแล้วพี่
ไม่ใช่พี่ถามตรงนี้เลยเออผมมอง
อันนี้อันนี้ยังยังไม่มีการเป่าใช่ไหม ยังไม่มีการเป่าแอลกอฮอล์เนาะโอเค
ยังไม่มี
จะพาไปเป่าแค่จะพาไปเป่า
เพราะว่า เพราะว่าท่านท่านไม่ได้เอาเครื่องมือเป่ามาใช่ไหม
ไม่ได้เอามาครับ
ไม่ได้เอามาโอเค แต่เบื้องต้นบอกว่าเขาเมานะครับก็เป็นการเชิญตัวไปนะครับเป็นการเชิญตัวไปโรงพักแต่การเชิญตัวดูลักษณะการเชิญตัวนะครับดูลักษณะการเชิญตัว เขาเชิญตัวกันแบบนี้แหละ นะครับ
เออเชิญไปดีๆก็ไม่ไปเนาะ เป๋าตังค์ผมครับ เฮ้ยเอ็งบอกเพื่อนให้ไปดีๆดิแค่ไปเป่าแอลกอฮอล์ไม่ได้ไปตาย
เอา
เป๋าตังค์ด้วย
มามาตั้งจุดตรวจนะครับ
ไปดิ
แต่ไม่ได้เอาเครื่องเป่าแอลกอฮอล์มาก็เลยจะพาไปเป่าที่สน.
ตัวอะไรอ่ะ
นะครับ
เนี่ยกระเป๋าตังค์
เดี๋ยวเราจะ ดำเนินการต่อนะครับ กับพฤติกรรมที่ท่านสุเมธ กระทำเมื่อกี้นะครับว่าถูกต้องเหมาะสม ในการที่มาตั้งแบบนี้หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นหัวโค้งนะครับโค้งตัว เอส ครับ ไม่ใช่โค้งตัว ยู นะโค้งตัว เอส อันนี้โค้งหักศอกอันนี้โค้งหักศอกแต่มาตั้งตรงกลางหัวโค้งสุเมธถารศักดิ์ท่านเดิมครับนี่ ท่านเดิม ทะเบียนตาโล่ศูนย์เจ็ดห้าสองเจ็ด รองเท้า
แต่พี่
รองเท้ารองเท้ารองเท้าเพื่อนเรา เป็นมันมันเป็นมันเป็นเป็นไปเป็นมายังไงเบื้องต้น
แต่แค่ แค่ เมื่อกี้แบบมามองอ่ะมามาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ มันเจอดาบแล้วก็
เขาเขาเขาเรียกโบกใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาบอกอะไรไหม
เขาบอกอะไรไม่ได้บอกอะไร แต่บอกว่าฮะสียางไม่ได้
อ๋อ ตอนแรกก่อนก่อนที่เขาจะพาไปเนี่ยเขาได้แจ้งข้อกล่าวหาได้อะไรไหม
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้แจ้ง ไม่ได้แจ้งแต่พฤติกรรมก็คือ เอ่อ ดันดันขึ้นรถไปเลยเมื่อกี้ล็อกคอขึ้นรถไปเลย
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมเออแล้วก็ขี่รถไปนะครับโดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับก่อนหน้านั้นนะครับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับตั้งแต่ตั้งแต่มาจอดแล้วก็คุยกันใช่ไหม
ครับ
คุยกันในสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
เบื้องต้นเขาคุยอะไรกันเบื้องต้น
ไม่ใช่คือแป๊บเดียวแล้วก็บอกว่าขึ้นรถ
อ๋อ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรไม่ได้บอกแจ้งข้อกล่าวหาว่าผิดอะไร
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ยินเลยผม
อ๋อโอเคโอเค
มา
นี่นะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของท่านสุเมธถารศักดิ์ สุเมธถารศักดิ์แห่งสน.พระโขนง เป็นการตั้งจุดอะไรก็ไม่ทราบนะครับไม่มีป้ายไม่มีกลวยตั้งอยู่หัวโค้งตัวเอส หัวโค้งตัวเอสไม่มีไฟแสงสว่างนะครับ
ถ้าตรวจยาวไม่เป็นไรไม่กลัวอะไรหรอก
เลี้ยวโค้งมาเจอเลยเลี้ยวโค้งปุ๊บ เจอเลยนี่พากันจอดอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนู้นก็เป็นโค้งฝั่งนี้ก็เป็นโค้งสรุปตรงนี้คือหัวโค้งตัวเอส เอาแล้วเราจะไปไงทีนี้ แล้วเราจะไปไงทีนี้
ก็รอรถก่อนครับ กลับที่ห้องก็ได้ผมไม่เป็นไร
เออ
แต่
บอกเลยว่า
ไป
บอกเลยว่าเพื่อนเราถ้าถ้าโดนสุเมธเอาไปแล้วยาว
ครับ
ก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดต่อน้องด้วยแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่างๆเดี๋ยวพี่จะตามไปสน.
ครับ
โอเคนะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
เดี๋ยวจะตามไปที่สน.พระโขนงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีหนังสือร้องเรียนรอบที่สอง ถึงท่านสุเมธ ธารศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงพฤติกรรมการออกปฏิบัติหน้าที่และปฏิกิริยาในการปฏิบัติต่อผู้ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องเป่าแอลกอฮอล์มายังไม่ได้เป่านะครับ แต่ก็ปฏิบัติกับเขา เยี่ยงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมีความคืบหน้าเจอกันที่สน.พระโขนงสักครู่สวัสดีครับ